สวัสดีครับหลวงปู่ศิลาครับ นักศึกษาทัศนจร พี่น้อง หลวงปู่สิรับ ย่ำเช้าเนี่ยบ่เกิน9:30หลวงปู่ นี่ก็พักผ่อน หลวงปู่สิอยู่ประมาณ9:30พี่น้อง หลวงปู่สิอยู่ประมาณ9:30เป็นช่วง ครับ ครับพี่น้อง หลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาครับพี่น้องคนก็มาไหว้ขอโชคขอลาภ ขอพร คนก็มา เดี๋ยวจะไปจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภนะ ตำลาวเด้อมา นำ นี่พญานาคบ่ โอ้คนเขานักเรียนนะหลายเด้อผมทยอยมาเรื่อยๆ จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภขอตำลาวนะ ท้าวเวสสุวรรณ ไปใส่ พากันไปใส่ จุดธูป
มากินไก่เร็ว
ใส่ที่ว่ามัน
ที่จอดรถเข้ามาด้านนี้ ที่เอาง่าย
เออก็มีแล้วเขามาครับ อยู่ตรงนี้นี่ เออไปไหวมองรูป เฮ้ย
จะบอกมาหา ก็จะมาก็จะขอไปไหว้
หลวงพ่อไหนว่าเพิ่ง เบิ่ง ห้ามเสียงดังครับ ห้ามเสียงดังเห็นไหมเห็นไหม เออเห็นไหมห้ามเสียงดังเห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปไหว้ก่อนครับห้ามเสียงดังเห็นไหม ห้ามเสียงดังนะครับ ห้ามเสียงดังครับ ห้ามเสียงดังนะครับ ถอดเกิบไว้นี่ถอดเกิบไว้นี่ ถอดเกิบไว้ เอาเลย เออไป เข้าไปไหว้มาเออไป ใจเย็นใจเย็นครับ เอาตัว อันนี้เราก็ลง มันลงชื่อก่อนไปเขียนชื่อได้ไหม แฮปปี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำบุญลูกเดี๋ยวก่อน พี่มาลงชื่อก่อนเร็ว ชนพัชนด <laughs> เจ้าเขียนเด้อจะเขียนอะไรเสือนี่
เขียนหมดกัน
จะเขียนคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวเลย
เออเขียนเลยไปเลย ไม่เอาลูกไปเล่นไม่เล่น ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ครับ
อันนี้ชอบตัวจริงไหมอ่ะ
มาใส่บาตรแล้วลูกแล้วแล้ว มาใส่บาตรมาใส่บาตรแล้วแล้ว ครับ
รดน้ำมนต์ก่อนเลยมั้ง มาอามารดน้ำมนต์
ใส่บาตรแล้วใส่บาตร ใส่บาตรใส่บาตรเอานี่นี่นี่
ใส่บาตรก่อนลูก
สาธุเร็ว สาธุเด้ออุ้ยไม่เอาไม่เอา จับจับจับสาธุสาธุ
ไม่ลง
สาธุเอาใส่
หลวงพ่อมาหัวต้นนะ
ใส่นี่สาธุ
ใส่สาธุก่อนยกมือก่อน
สาธุสาธุ
สาธุก่อน
ไม่เอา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 ลูกสาธุ
ธรรมดา
สาธุ
เอาจักโกะไหมมาเร็วๆเนี่ยหลวงพ่อตึงมานี่มานี่
แอนแอน
เราใส่แขนเด้อ
มาเอาให้รถก็โปะด้วยมาจะได้หายขี้ดื้อ
รับเอาลูกเดียวเอาไหม
เอารับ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 ไม่ใช่เอามือรับ พี่แป๋วเอาเลยพี่แป๋วหยิบเลย
เอาเนี่ยเอาลูก
เอา
เดือนนี้
โอ้ ขี้ดื้อหลาย นี่ ปีนดื้อจริงๆได้เอาฮะ
รับนะรับนะเพิ่นจะยุ่งเพิ่นปล่อยลงให้ดอก
เอาเถอะ
แบมือไป เดี๋ยวครับ
ลูก
แบบ
ยัง
แอป
เดิน
ได้ส้มเฮ้ย
ถ้าไม่ได้มากกว่านี้เด้อ
ปากกินหน่อย
ถ้าไม่โกนได้มากกว่านี้
ขอกินหน่อย
นั่นแหละเห็นไหมให้แล้วนี่ให้แล้ว อ้าวถือ
ขอกินหน่อย
ครับเย้ได้แล้ว
แมน
ลุก
น้ากิน
อาหารเก่าเลยกูเสือ
มันจัดยังไงอ่ะ
ข้างใน
ครับ
ข้างใน
เอ้ย
เมื่อเช้าฝนตกมาตะละเอียดครับ ฝนตกเลยว่ากล้ามาว่าถือว่าจะเศร้าแล้ว
ตอนเช้าแล้วกูเสียมา
ไม่เหลือ
แต่ตอนเช้ากูก็เสียบาทเป็นตังให้กูอยากเรื่องใจโยม ก็พาลูกศิษย์มา
ครับ
ฉันแล้วเขา เช้าพัฒหารเช้าแล้วกูเสียมา แต่ว่าอย่าสวยหลาย8:30บ่เกิน10 โมง10:30ประมาณนี้เด้อกูสิอยู่
ครับผม
แต่
ก็หาโอกาสมายากค่ะมาทำนี่ก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ
เอาไปกูให้เก่าเนาะไว้
ค่ะก็ไหวค่ะ
มีโอกาสที่จะมาใหม่เด้อ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเก่าละเอาว่าขึ้นเนาะ
แฟนถ้าอยู่ก็ใจเลยค่ะเนาะ หาโอกาสมายากงานเลยค่ะอยู่ไกลๆก็ได้
โอกาสที่ได้มาอยู่ที่ดอก
หนูเองอยู่สระบุรี นั่นล่ะ อันนี้เป็นอยากมากค่ะเป็นบ้านลุงเจเป็น ค่ะคนก็ดี
เอาไหวหลวงปู่ศิลาครับ เอาไหวหลวงปู่ศิลา
กูมันมาก
มาดิ เอาหัว มาตำนี่ยักหวานมั้ย ไปแล้ว
ใช่เลย
ไทยนี่แหละ
ก็จะได้ไปอันนี้กูนะ
ไทยแล้วเดี๋ยวสิไทยเอาดอกไทยเองก็ได้
บ่จะไปได้ให้ก็ได้
อ่ะ
เอากล่องนะกล่องนะ
สวัสดีครับ ธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ ท้าวเวสสุวรรณ สาธุสาธุเที่ยวฝั่งโขงกันครับวันนี้ แล้วก็ไปวันที่ 16 พฤศจิกา เอาวันนี้ไปฝั่งโขงก่อนนะครับพี่น้องเที่ยวโขงเที่ยวลาว ท่านนำพระเวสสาธุสาธุเด้อ องค์เทวดาฟ้าดิน ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณบิดามารดาเทวดาไปเทวสันฟ้าที่หาสันดิน 14 ชั้นบาดาลองค์มหากษัตริย์ทุกองค์ที่เจ้าวันที่ล่วงลับไปแล้ว ลูกหลานมาจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคลาภเที่ยวฝั่งโขง ขอให้ได้โชคได้ลาภ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ ได้สามตัวตรงๆ นะ โอ้ หลวงปู่ศิลา วัดหลวงปู่อยู่ หลวงปู่ก็ดลบันดาลนะ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ จุดธูปเสี่ยงทาย นำท้าวเวสสุวรรณ ขอไปฝั่งโขงก่อน วันนี้วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกา 2568 แล้วครับพี่น้อง จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ ขอตำลาว ขอให้ได้สองตัวสามตัวปังๆ เด้อ สาธุเด้อ โชคหมานนะครับพี่น้องมื้อนี้ ให้โชคให้หมาน ให้ได้โชคได้ลาภ เทวดาฟ้าดินทั้งหลาย องค์พระมหากษัตริย์ทุกองค์ที่ล่วงลับไปแล้ว และองค์ปัจจุบันนะ ดลบันดาลให้ได้สมหวัง ให้ได้โชคได้ลาภเด้อ จุดธูปเสี่ยงทายครับพี่น้อง เที่ยวฝั่งโขงกันก่อนมื้อนี้ โชคหมานปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ โชค ขอโชคลาภ ขอตำลาวครับ เอ้า <laughs> เอาเบิ่งเลขธูปของกันพี่น้อง ให้เบิ่งโชค ขอโชค พี่น้องเบิ่งเอาตัวเลขเห็นเป็น 8 เห็นเป็น 8 นะครับพี่น้อง เห็นเป็น 8 แล้ว โชคลาภ อ้าว ฝน น้อง ฝนตกครับ มันก็เลย คนเลยว่าจืดจาง ฝนตก
Where is my teacher?
พี่น้องเขาไปเบิ่งตัวเห็นแปดแล้ว โชคมันมา สาธุสาธุเด้อ โชคให้หมานเด้อ เนาะให้ดังให้ก้องไปให้ได้โชคได้ลาภเด้อวันนี้ พี่น้องเอ้ย โชคขอลาภนำหลวงปู่ศิลาเนี่ยหลวงปู่ศิลาพระพุทธวิทเนศนะครับผมเนาะ โชคหมานเด้อวันนี้โชคให้ เห็นเป็นแปด ตัวที่สองก็เป็นหกอะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มันเป็นบ่ชัดเลยตัวที่แรกมันแปดตัวสองบ่ชัด มันเป็นหก สงสัยจะเป็นหกนะ มื้อนี้แหละครับพี่น้อง เอาไปเที่ยวฝั่งโขงก่อนเด้อ ไปเที่ยวฝั่งโขงก่อนครับวันนี้ เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเด้อแนวทางการเสี่ยงโชคช่องน้อยๆซุ่มลูกหลานแม่ย่านำโชค กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับช่องใหญ่เขาเจ้า มักกะจัดบ่มักกะเบิ่งผ่านซื่อๆเนี่ยครับพี่น้อง มาฮอดตอนช่วงบ่ายๆมีคนมาจุดก่อนอยู่ตรง พญานาค พญานาค 236 เพิ่นจุดได้236เพิ่นจุดได้236แล้วพี่น้องอันนี้ก็ เป็น8เป็น6แล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง รอก่อนพี่น้องรอก่อนดูสถานก่อน คนก็ทยอยมาขนาดฝนตกเป็นครู่ มานักเรียนมานักศึกษา จุดธูปเสี่ยงทายนำท้าวเวสสุวรรณครับขอโชคขอลาภที่วัด หลวงปู่ศิลา พี่น้อง เป็นแนวทาง เลข768นะพี่น้องเนาะ768นะครับพี่น้องเอาไปลองเบิ่งเสี่ยงลองเบิ่งให้จะได้โชคในมัน แนวทางนะครับเบิ่ง เดินทางไปไสก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับขอบคุณคุณเดี๋ยวจะเข้ามาเบิ่งมาชม เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคแล้วครับ เบิ่งกันบ่มักกะจัดเบิ่งบ่กะจัดเบิ่งซื่อๆ เพื่อมันได้โชคในมันนะ สุขมันมาทุกคนสวัสดีครับ ผมด้วยสุขมาทุกคนครับพี่น้องเอาโชคลาภเป็นแนวทาง สวัสดีครับ วัดหลวงปู่ศิลาครับ คนมากเลยฝนเริ่มหยุดผู้คนก็มาแล้วครับพี่น้องก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ พี่น้อง โชคลาภ แต่ไม่โชคไม่ลาภเจ้า ทำบุญ กาฬสินธุ์เนาะหลวงปู่ศิลา โอ้
มีเสือสองอันละ
เอ้า เหนื่อยไม่ไหว
แล้วเราไม่ถึงมีไข่สอง
หลวงปู่ศิลานู่นน่ะ
นั่งว่าแล้วครับ
แล้วเราไม่ถึงมีไข่สองอัน
อ๋อมีหลายอยู่ พระพิฆเนศเนี่ย
ลิซ่าเหรอ
อืม
ลิซ่าเหรอ
อืม
หนูเอาเหรียญไปใส่กระต่ายน้อยไหม หนูเอาเหรียญไปใส่กระต่ายน้อยนั่นเนี่ยนะ
นี่ป่ะ นี่ป่ะ
สายน้อยนี่นั่งเลย
นี่ไงเอาเหรียญใส่ลูกลูกเอาเหรียญ
ไม่เห็นกระต่ายเอาลูกเอา
นี่ไงกระต่ายนะ
พี่อ่ะนี่เลยเหรียญลูกพี่เอาเหรียญไปใส่
เอาเหรียญไปหยอดเด้อ
ไหนกระต่าย ไม่เห็น
อ่ะสาธุเร็ว นั่นน่ะวางสาธุวางได้เด้อ วางสาธุเร็ว เออ